ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ เรากำลังเดินอยู่ในวัดทางเหนือ สวยๆเลย ศิลปะลานนา วิหารอ่อนช้อย เจดีย์สีทอง บรรยากาศก็สงบ ร่มรื่นมากๆ ตามสไตล์วัดเลย แต่แล้วเราก็ไปเจออะไรบางอย่างที่แบบ ฮะ อะไรเนี่ย คือข้างๆลายปูนปั้นพญานาคสวยๆเนี่ยนะ กลับมีหุ่นปั้นปิกาจู มิกกี้เมาส์ หรือแม้กระทั่งแก๊งเต่านินจาตั้งอยู่คู่กันเลย
โอ้โห เป็นภาพที่เห็นแล้วต้องขยี้ตาเลยนะคะว่า เอ๊ะ นี่เรามาถูกที่หรือเปล่า มันคือการจับคู่ที่แบบคาดไม่ถึงเลยจริง ๆ ระหว่างความขลังของพุทธศิลป์กับความสดใสของวัฒนธรรมป๊อปที่เราคุ้นเคยกันดี ซึ่งภาพที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เรื่องแต่งนะคะ แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่วัดต๊ำม่อน จังหวัดพะเยาค่ะ
ใช่เลยครับ ตอนผมเห็นครั้งแรกก็แบบ เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ เป็นแค่การตกแต่งเอาใจนักท่องเที่ยวเฉยๆหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่ ซึ่งนี่แหละครับ คือภารกิจของเราในวันนี้ เราจะมาเจาะลึกกันว่า อะไรคือเบื้องหลังแนวคิดสุดสร้างสรรค์นี้ แล้วทำไมวัดถึงเลือกใช้ตัวการ์ตูนเหล่านี้ เป้าหมายที่แท้จริงคืออะไร โดยข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย มาจากบทสัมภาษณ์ของพระครูสุวัฒน์สังฆโสพล ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดต๊ำม่อนโดยตรงเลยครับ
เรียกว่าเราจะไม่ได้มองแค่ภาพภายนอกที่ดูแปลกตานะคะ แต่จะเข้าไปสำรวจถึงแก่นความคิดที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้ทั้งหมดเลย
เอาล่ะครับ เรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากความรู้สึกที่เรียกว่า ความขัดกัน แต่เป็นความขัดกันที่น่าสนใจมาก ในพื้นที่เดียวกันเราเห็นพระพุทธรูปที่น่าเลื่อมใส เห็นศิลปะล้านนาที่แบบ โหต้องช่างฝีมือจริง ๆ แต่ในเวลาเดียวกันก็มีตัวการ์ตูนสีสันสดใสที่เหมือนหลุดมาจากทีวีเลย มันดูไม่เข้าพวก แต่กลับทำให้เราต้องหยุดมอง แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไม
อืม แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในบทสัมภาษณ์ของท่านพระครูสุวัสดิ์สังคโสพลก็คือ ท่านไม่ได้บอกนะคะว่าทำไปเพื่อความสวยงามหรือความแปลกใหม่ แต่ท่านใช้คำที่เฉพาะเจาะจงมาก แล้วก็มีความหมายลึกซึ้งมาก นั่นคือคำว่า กุศโลบาย
โห คำนี้คำเดียวเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะ กุศโลบาย เพราะมันไม่ใช่แค่กลยุทธ์ หรือเทคนิคการตลาด แต่มันมีรากมาจากความคิดทางพุทธศาสนา ที่หมายถึงวิธีการอันแยบคาย ที่ใช้ปัญญาเพื่อนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่า แสดงว่าเบื้องหลังเจ้าหุ่นปิกาจูตัวนั้นน่ะ มันมีเจตนาที่ดีซ่อนอยู่อย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ มันคือการบอกว่าทุกอย่างผ่านการคิดมาอย่างดีแล้ว ไม่ใช่การทำแบบสุ่มๆ ซึ่งท่านเจ้าอาวาสก็เฉลยเป้าหมายของกุศโลบายนี้ไว้ชัดเจนเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ทำขึ้นเพื่อดึงดูดเยาวชนให้เข้าวัด เป็นเป้าหมายที่ตรงไปตรงมามากเลยค่ะ
พอได้ยินเป้าหมายแบบนี้แล้วก็ อ๋อ เข้าใจได้ทันทีเลย เพราะต้องยอมรับจริง ๆ ว่าในยุคนี้การจะชวนเด็กหรือวัยรุ่นให้เข้าวัดเนี่ย เป็นเรื่องที่ท้าทายมาก ภาพจำของวัดในสายตาคนรุ่นใหม่ อาจจะเป็นสถานที่สำหรับผู้ใหญ่ เป็นเรื่องพิธีกรรมที่ดูน่าเบื่อ หรืออาจจะเข้าถึงยากไปหน่อย
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วสิ่งที่วัดต๊ำม่อนทำก็คือ การเปลี่ยนภาษาที่ใช้สื่อสารกับเด็กๆ แทนที่จะใช้ป้ายประกาศเชิญชวนแบบเดิมๆ หรือการเทศนาที่อาจจะสร้างกำแพง วัดกลับเลือกใช้ภาษาภาพที่เด็กๆ คุ้นเคยแล้วก็ชอบอยู่แล้วในชีวิตประจำวันของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนหรือตัวการ์ตูนดิสนีย์ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นสะพานที่ทอดไปหาพวกเขาโดยตรงเลยค่ะ
ผมนึกภาพออกเลยนะว่าเด็กคนหนึ่งอาจจะลากคุณพ่อคุณแม่มาที่วัด บอกอยากไปดูปิกาจู และพอมาถึงไม่ใช่แค่ได้ถ่ายรูปนะ แต่พวกเขากำลังก้าวข้ามธรณีประตูของวัดเข้ามาแล้วโดยไม่รู้ตัวเลย มันคือการทลายกำแพงทางความรู้สึกได้แบบแยบยลมาก
ที่สำคัญคือมันไม่ใช่การบังคับ แต่เป็นการเชื้อเชิญด้วยความเข้าใจในโลกของพวกเขาจริง ๆ มันเป็นการส่งสัญญาณว่าวัดก็มีสิ่งที่พวกเธอสนใจนะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่น่าเบื่อ ซึ่งมันเปลี่ยนภาพลักษณ์ของวัดไปเลย จากสถานที่ที่ดูเคร่งขรึม กลายเป็นพื้นที่ที่ดูเป็นมิตร แล้วก็เปิดกว้างมากขึ้น
แต่ผมก็แอบสงสัยเหมือนกันนะครับว่า ในมุมของผู้ใหญ่บางท่าน หรือคนที่อาจจะยึดมั่นในขนบมากๆ อาจจะมีคำถามได้นะว่าทำแบบนี้จะทำให้วัดสูญเสียความขลัง หรือความศักดิ์สิทธิ์ไปหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ซึ่งในแหล่งข้อมูลเนี่ยไม่ได้ระบุถึงเสียงวิจารณ์โดยตรงนะคะ แต่ถ้าเราวิเคราะห์จากเจตนาของท่านเจ้าวาด จะเห็นว่าท่านไม่ได้นำตัวการ์ตูนเหล่านี้ไปปะปนกับพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์หลัก อย่างในโบสถ์หรือในวิหารนะคะ แต่จะจัดวางไว้ตามกำแพง หรือพื้นที่โดยรอบมากกว่า เป็นเหมือนองค์ประกอบเสริมที่สร้างบรรยากาศ และเมื่อเป้าหมายคือการนำไปสู่สิ่งที่ดีงามกว่า คือการปลูกฝังคุณธรรม การกระทำนี้จึงถูกมองในฐานะวิธีการ ไม่ใช่เป้าหมายในตัวเอง ความศักดิ์สิทธิ์ของวัดก็เลยไม่ได้ลดลงไป แต่กลับมีประตูบานใหม่เพิ่มขึ้นมาให้คนเข้าถึงแก่นแท้ได้ง่ายขึ้น
เข้าใจเลยครับ เหมือนกับว่า เปลือกนอกอาจจะดูโมเดิร์นขึ้น แต่แก่นข้างในยังเหมือนเดิม พอพูดถึงเรื่องนี้แล้ว ก็น่าสนใจขึ้นมาอีกว่าทำไมวัดถึงต้องพยายามทำถึงขนาดนี้ เพื่อดึงดูดเยาวชน มันต้องมีบทบาทหรือภารกิจที่ใหญ่กว่าการเป็นแค่ศาสนสถานธรรมดาธรรมดาแน่นอน
ใช่ค่ะ และนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องราวของวัดต๊ำม่อนลึกซึ้งขึ้นไปอีกระดับเลย จากบทสัมภาษณ์จะเห็นว่าวิสัยทัศน์ของท่านเจ้าอาวาสนั้นกว้างไกลมาก ท่านไม่ได้มองว่าวัดเป็นแค่สถานที่ประกอบพิธีทางศาสนานะคะ แต่ท่านระบุชัดเจนเลยว่า วัดแห่งนี้คือ ศูนย์รวมของชุมชนคุณธรรมของตำบลบ้านตั้ม
ศูนย์รวมของชุมชนคุณธรรม โห คำนี้ความหมายกว้าง แล้วก็มีพลังมากเลยนะครับ มันหมายความว่า วัดไม่ได้อยู่เฉยๆ รอให้คนเข้ามาหา แต่เป็นฝ่ายลุกขึ้นมาทำหน้าที่เป็นแกนกลางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและจิตใจของผู้คนในชุมชนทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ ซึ่งกลไกสำคัญที่วัดใช้ขับเคลื่อนแนวคิดนี้ก็คือหลักการที่เรียกว่าบวร เป็นแนวคิดการพัฒนาชุมชนที่มีมานานแล้วในสังคมไทย ย่อมาจากบ้าน วัด แล้วก็โรงเรียน ท่านเจ้าอาวาสมองว่า สาม สถาบันหลักนี้เปรียบเสมือน สาม เสาหลักของชุมชนที่ต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด เพื่อสร้างสังคมที่เข้มแข็ง การที่วัดลุกขึ้นมาทำกิจกรรมเชิงรุกแบบนี้ ก็คือการทำหน้าที่ในส่วนของวอหรือวัดให้สมบูรณ์และแข็งแรงที่สุดนั่นเองค่ะ
พอพูดถึงคำว่าบวรแล้ว เห็นภาพชัดขึ้นมากเลย ว่าวัดไม่ได้ทำงานคนเดียว แต่พยายามเชื่อมโยงกับบ้านและโรงเรียนด้วย ซึ่งก็ตรงกับข้อมูลที่ว่าพอเด็กๆเข้ามาในวัดแล้ว ไม่ได้เจอแค่หุ่นการ์ตูน แต่เจอกิจกรรมอีกเพียบเลยที่รออยู่
ใช่ค่ะ ในแหล่งข้อมูลระบุว่าวัดมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและหลากหลายมาก ที่น่าสนใจคือมันครอบคลุมคนทุกกลุ่มวัยในชุมชนจริง ๆ นะคะ มีตั้งแต่กิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุ ไปจนถึงกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมสำหรับเยาวชนและนักเรียน ซึ่งจุดนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นการตอกย้ำว่าหุ่นการ์ตูนเป็นเพียงแค่ประตูบานแรกเท่านั้น
หมายความว่าพอประตูเปิดแล้ว สิ่งที่อยู่ข้างในต่างหากคือของจริง คือเนื้อหาหลักที่วัดต้องการจะมอบให้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ การฝึกสมาธิ หรือกิจกรรมสร้างสรรค์ต่าง ๆ ที่สอดแทรกคุณธรรมเข้าไป และที่สำคัญคือมีพระสงฆ์เป็นแกนกลางในการขับเคลื่อนกิจกรรมเหล่านี้ด้วยตัวเองเลย
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ มันสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความทุ่มเทของวัด ในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนในชุมชนอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่องค์กรที่ตั้งอยู่เฉยๆ แต่เป็นเหมือนหัวใจที่คอยสูบฉีดพลังงานดีๆ ไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆ ของชุมชน
เพราะฉะนั้นถ้าเรามองย้อนกลับไปที่หุ่นโปเกมอนตัวแรกที่เราเห็น มันจึงไม่ใช่แค่ของตกแต่งสวยๆ งามๆแล้ว แต่มันคือแม่เหล็กชิ้นสำคัญที่ทำหน้าที่ดึงดูดเด็กๆ และครอบครัวให้เข้ามาสู่พื้นที่ที่เต็มไปด้วยโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ซึ่งก็นำไปสู่คำถามต่อไปว่า แล้วกลยุทธ์นี้มันได้ผลจริงๆไหมครับ
จากคำยืนยันของท่านเจ้าอาวาสในบทสัมภาษณ์ ผลลัพธ์ที่ได้นี่ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยค่ะ ท่านบอกว่าหลังจากมีการปรับปรุงภูมิทัศน์และสร้างสิ่งดึงดูดใจเหล่านี้ขึ้นมา ก็มีเยาวชนตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ ไปจนถึงวัยรุ่นเลยนะ เดินทางเข้ามาทำกิจกรรมที่วัดอย่างต่อเนื่อง
ผมว่าคำว่าอย่างต่อเนื่องนี่เป็น keyword ที่สำคัญที่สุดเลยนะ เพราะมันแสดงให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่กระแสที่มาแล้วก็ไป ไม่ใช่แค่คนแห่มาถ่ายรูป เช็คอิน แล้วก็กลับ แต่มันนำไปสู่การมีส่วนร่วมในกิจกรรมของวัดอย่างสม่ำเสมอและยั่งยืนจริง
จริงค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากผู้มาเยือนให้กลายเป็นสมาชิกของชุมชนวัด การที่เด็กๆ และเยาวชนเข้ามาในวัดบ่อยๆ มันสร้างความคุ้นเคยและความผูกพันโดยอัตโนมัติ วัดไม่ได้เป็นสถานที่แปลกแยกอีกต่อไป แต่กลายเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นที่ปลอดภัย เป็นห้องสมุดที่มีชีวิต เป็นพื้นที่ที่พวกเขาสามารถมาทำกิจกรรมดีๆ ร่วมกับเพื่อนๆ แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ไปด้วย
พอเด็กมีความผูกพันกับวัดตั้งแต่เล็กๆ โตขึ้นไป เขาก็จะรู้สึกว่าวัดเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา ซึ่งนี่คือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับทั้งตัวบุคคลและชุมชนในระยะยาวเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ และมันก็พาเรากลับไปสู่คำถามที่ว่า เมื่อเยาวชนเหล่านั้นเดินผ่านประตูบานแรกที่ชื่อว่าหุ่นการ์ตูนเข้ามาได้สำเร็จแล้ว เป้าหมายสูงสุดที่วัดต้องการจะมอบให้กับพวกเขาคืออะไรกันแน่
ท่านเจ้าอาวาสให้คำตอบในเรื่องนี้ไว้ชัดเจนและน่าประทับใจมากครับ ท่านบอกว่าเป้าหมายสุดท้ายไม่ใช่แค่การทำให้วัดเป็นที่รู้จัก หรือมีนักท่องเที่ยวมาเยอะๆ แต่คือการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และสร้างความสมัครสมานสามัคคีในชุมชน
ถ้าอย่างนั้นก็ชัดเจนเลยค่ะ ว่าหุ่นการ์ตูนเป็นเพียงเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่แยบยลมาก เมื่อเด็กๆเข้ามาในวัดเพราะความสนใจในสิ่งที่พวกเขารักแล้ว พวกเขาก็จะได้พบกับกิจกรรมต่างๆ ที่ทีมงานของวัดได้ออกแบบมาเพื่อสอดแทรกหลักธรรมคำสอน คุณธรรม จริยธรรมไปในเนื้อหาอย่างเป็นธรรมชาติ
เป็นการปลูกฝังคุณค่าดีๆ แบบที่ไม่ต้องยัดเยียดเลยนะครับ แทนที่จะเป็นการนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมแบบตรงๆ ซึ่งอาจจะเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ยาก ก็เปลี่ยนเป็นการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำผ่านกิจกรรมที่สนุกสนานและสร้างสรรค์แทน เด็กๆ จะซึมซับสิ่งเหล่านี้ไปโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
และเมื่อเยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาติ ได้รับการบ่มเพาะคุณธรรม มีจิตใจที่ดีงาม มีความผูกพันกับชุมชนของตัวเอง ผลลัพธ์ในภาพใหญ่ที่ตามมาก็คือ ความสมัครสมานสามัคคีในชุมชน ตามเป้าหมายสูงสุดที่ท่านเจ้าอาวาสได้วางไว้เลยค่ะ มันคือการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับชุมชน โดยเริ่มจากการลงทุนกับทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญที่สุด ก็คือเยาวชนในวันนี้นั่นเอง
พอเรามองภาพรวมทั้งหมดแบบนี้แล้ว มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นแค่หุ่นปั้นการ์ตูนที่ดูเหมือนของเล่น มันสามารถเชื่อมโยงไปถึงเรื่องการพัฒนาชุมชน การสร้างคน และการสืบทอดคุณค่าทางสังคมได้อย่างลึกซึ้งขนาดนี้ เป็นการคิดเชิงกลยุทธ์ที่มองการไกลมากๆเลย
ใช่เลยค่ะ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า บางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ก็เริ่มต้นจากความคิดสร้างสรรค์เล็ก ๆ ที่เข้าใจบริบทของสังคมและกลุ่มเป้าหมายอย่างแท้จริง
ถ้าอย่างนั้นเราลองมาสรุปภาพรวมทั้งหมดที่ได้จากการเจาะลึกเรื่องราวของวัดต๊ำม่อนในครั้งนี้กันนะครับ จุดแรกเลยคือ เราได้เห็นความพยายามของสถาบันทางศาสนา ในการปรับตัวเพื่อเชื่อมโยงกับคนรุ่นใหม่ ในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
ซึ่งไม่ใช่การปรับตัวแบบตามกระแสนะคะ แต่เป็นการปรับตัวอย่างมีหลักการ คือยังคงรักษาแก่นแท้ของคำสอนและคุณค่าดั้งเดิมไว้ แต่เลือกที่จะเปลี่ยนวิธีการนำเสนอให้สร้างสรรค์และเข้าถึงได้ง่ายขึ้น เป็นการยอมรับว่าวิธีการสื่อสารแบบเดิมๆอาจจะไม่ได้ผลกับคนยุคนี้อีกต่อไปแล้ว
และประเด็นที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การตระหนักถึงบทบาทของวัดในฐานะเสาหลักของชุมชน ที่ไม่ได้มีหน้าที่แค่ด้านศาสนาพิธี แต่ยังเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างความเข้มแข็งและความสามัคคีให้กับผู้คนด้วย เป็นการทำงานเชิงรุกเพื่อสร้างชุมชนให้น่าอยู่ขึ้น
ส่วนตัวคิดว่าข้อคิดที่ทรงพลังที่สุดจากกรณีของวัดต๊ำม่อนคือ แนวคิดเรื่องการเข้าถึงผู้คนในแบบที่พวกเขาเป็น หรือที่เราอาจจะเคยได้ยินในภาษาอังกฤษว่า meeting people where they are มันไม่ใช่การพยายามจะเปลี่ยนพวกเขาให้เป็นในแบบที่เราต้องการ แต่คือการเดินเข้าไปหาเขาด้วยภาษาของเขาเอง สร้างสะพานแห่งความเข้าใจขึ้นมาก่อน
เป็นการสร้างจุดร่วม โดยใช้สิ่งที่พวกเขาสนใจเป็นตัวนำทาง แล้วค่อยๆ พาเดินทางไปสู่สิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นแนวทางที่ฉลาดและเปี่ยมด้วยความเมตตามากเลยครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะหัวใจของมันคือความเข้าใจในมนุษย์ ความคิดสร้างสรรค์ และที่สำคัญที่สุดคือความปรารถนาดีอย่างแท้จริงที่จะส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับคนรุ่นต่อไป
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ได้ลองขบคิดกันต่อนะครับ
กลยุทธ์ของวัดต๊ำม่อนที่ใช้สิ่งที่คุ้นเคย เพื่อนำทางไปสู่สิ่งที่ลึกซึ้งนั้น นอกจากสถาบันศาสนาแล้ว ยังมีองค์กรหรือสถาบันอื่นใดในสังคมอีกบ้าง ที่สามารถนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้เพื่อสร้างการมีส่วนร่วม และส่งต่อคุณค่าที่สำคัญให้กับคนรุ่นต่อไปได้ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ ห้องสมุด หรือแม้กระทั่งหน่วยงานภาครัฐเอง